สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดสด ออกจากสวนบักนาวแป้นเกรียงไกรสวนไผ่หวานหนองโดนคือเก่า ตั้งอยู่ตำบลกุดู อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อนี้ข้าวข้าวเรื่องเล่าสิเว้าสิเว้าเฉพาะเรื่องของครูเศร้านี่ตรงกับวันเสาร์ที่ยี่สิบสอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มื้ออื่นยี่สิบสามวันปิยมหาราชแล้วก็มื้อสิไปทอดเที่ยสิไปทอดกฐิน อยู่บ้าน ทาราชผู้ใดต้องการเฮ็ดบุญร่วมทำบุญกฐินได้มื้ออื่นผมจะไปทอด กฐินอยู่บ้านทาราชสายๆจักหน่อยพุ่นละ เว้าจาเรื่องของครู เอาเฉพาะเรื่องของครูมานี่ เรื่องแรกเลยเป็นครู อยู่โรงเรียนด่านขุนทดตำบลด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนด่านขุนทดนี่ผู้อำนวยการชื่อว่า นายวิโรจน์ฉายชูวงศ์ เนื่องจากโรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ก็เลยมีครูอัตราจ้าง อยู่หลายคน แต่ว่าเมื่อวันที่สามตุลาที่ผ่านมา ทาง โรงเรียนด่านขุนทดเนี่ยก็ได้มีการประกาศ ให้มีการเลือกสรร พนักงานราชการ กระบวนการเลือกสรร ว่ามีการสอบวัดความรู้อีหยังดอก เป็นการสอบสัมภาษณ์ แล้วก็เอาไปเลยก็ ปรากฏว่าวันที่ยี่สิบคือเมื่อวันพฤหัสยี่สิบก็มีการประกาศผลซึ่งการประกาศผลก็ปรากฏว่า คนที่ได้รับเลือก สรรคนที่หนึ่งก็คือลูกสาวของผู้อำนวยการ โรงเรียนด่านขุนทดแห่งนี้คือลูกสาวของโรงเรียน ลูกสาวของผู้อำนวยการสถานศึกษาก็คือ ลูกสาวของนายวิโรจน์ฉายชูวงศ์ มีคำถามว่าสิ มีคำถามว่า ภายในโรงเรียนแห่งนี้ มีครูอัตราจ้าง อยู่พอประมาณแล้วก็เฮ็ดงานมาโดน คือบ่ให้ โอกาสแก่ บุคคลเหล่านี้แน่ คือบ่เปิดให้มีความเสมอภาคเท่าเทียม สอบข้อเขียนซะก่อน เข้าใจอยู่ว่าเป็นอำนาจของผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่จะคัดสรรวิชาการต่างๆขึ้นมาได้ที่จะคัดสรรวิธีการคัดเลือกขึ้นมาได้ เกิดข้อสงสัยในหมู่ประชาชนคือกันว่าการเปิดตำแหน่งนี้ เพื่อลูกสาวของเจ้าของบ่ คนที่ได้ที่หนึ่งก็คือลูกสาวของผู้อำนวยการคนที่ได้ที่สองที่สามก็คือคนอยู่ในพื้นที่นั่นแหละ การเปิดตำแหน่งยิ่งซี่เนี่ย แสดงว่าสองคนนั้นก็เป็นเพียงแค่เครื่องเอเครื่องหยัง บ่อยากให้ ถูกกล่าวหาว่าจังสั้น เอาจังซี่บ่ครับ ถ้ามาตำแหน่งคันลักษณะนี้พนักงานราชการณปัจจุบันนี้ผู้ใดก็อยากเป็นคือกันนั่นละ เฮ็ดให้มันโปร่งใสดีบ่ครับ เพื่อความสบายใจของชาวบ้าน เพื่อบ่ให้ถูก ข้อข้อละหา ต่างๆนานาแล้วก็เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดให้ไปรายงานตัวก็คือเมื่อวานนี่ ผมเข้าใจว่าน่าสิมีการรายงานตัวไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ผมฝากไว้ เรื่องเล่าต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะนะ สักเมื่อหนึ่งข้อมูลก็สิลั่งไหลออกมาข้างนอก ก็เป็น สิ่งที่ท่านอาจจะเฮ็ดถูกหรือบ่ถูกผมบ่รู้อาจจะถูกระเบียบ แต่ว่าความเป็นที่ถูกระเบียบนั่น ท่านที่ใช้อำนาจนั้นท่านท่านเอาเปรียบคนอื่นบ่ผมอยากอยากถามวางสิ แต่ว่าถ้าบ่เอาเปรียบแล้ว บ่เป็นหยัง ลูกผู้ใดก็สอนลูกลูกผู้ใดก็สามารถ สอบเขาได้ถ้ามันโปร่งใสบ่เป็นหยัง แต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นอยู่โรงเรียนด่านขุนทดเนี่ย เป็นกรณีที่ เกิดความสงสัยแล้วล่ะมีข้อข้อละหาผมก็ฝากท่านเด้อ ท่านไม่ต้องมาชี้แจงผมดอกท่านก็เว้าให้ ชาวบ้านอยู่ด่านขุนทดนั่นแหละให้เขาฟังให้เขาได้รับรู้ต่อไป อ้าวเรื่องต่อมาเรื่องของครูป่ะนี่ เรื่องของครูอยู่ที่โรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร รองผู้อำนวยการ ท่านหนึ่งที่มีพฤติกรรมในทางชู้สาว กับนักศึกษาฝึกสอนก็ดี กับครูโรงเรียนอื่นๆที่อยู่ในเขตอำเภอที่อยู่ในเขตจังหวัดหนองบัวลำพูก็ดี โดยเฉพาะครูผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่โรงเรียนหน้าวัง อยู่ไปทั้งคนละแล้วก็ครูอีกหลายคนที่อยู่ในโรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร หน้าตาบ่ดีหรอกแต่ว่าเห็นเกี่ยวของกับผู้หญิงหลายหลาย มันเป็นภาพออกมาที่บ่ดี เป็นภาพออกมาที่บ่ค่อยดีเท่าใด ต่อสถาบัน ต่อองค์กรที่ท่านสังกัดอยู่ แล้วพฤติกรรม ของ เจ้าหน้าที่อัตราจ้าง คนหนึ่ง ที่มักชอบท่าปากแดงๆนั่นแหละ แล้วก็ได้สองคัน ได้ห้าเปอร์เซ็นต์ได้ขึ้นเงินเดือนห้าเปอร์เซ็นต์น้ำเขาสู่ปีบ่เฮ็ดหยังดอก ประจบแต่หน้าอยู่หันละ แต่ว่าแห่งได้ เวลาพี่หน้าห้าเปอร์เซ็นต์ได้น้ำเขา ถ้าว่าถึงพฤติกรรมล่องเพาะผู้อำนวยการท่านนี่นะถามว่า สิผิดหรือบ่ผิด ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังละกันว่า ท่านก็มีครอบครัวของท่านอยู่แล้ว ครอบครัวของท่านอยู่ทั้งอุดร ท่านมีครอบครัวของท่านอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเนี่ยผมอยากให้ สังคม ซอยกันสอดส่องซอยกันตรวจสอบเนี่ย ท่านเป็นพ่อพระ ล่องจาก พ่อแม่พี่น้องล่องจากพ่อของผู้ปกครอง พอนักเรียนนักศึกษาออกจากบ้านไปแล้วท่านคือพ่อคนที่สองของเขา ท่านต้องสร้างแบบอย่างที่ดีแก่เขา ท่านต้องเฮ็ดเรื่องดีๆขึ้นมาบ่แม่นท่านเฮ็ดเรื่อง สิให้เขาไปเว้าต่อๆต่อๆกันไปในทางที่บ่ดี ผมว่ามันบ่ใครถูกต้องแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเรื่องการตัดต้นไม้อยู่ในโรงเรียนหนองบัวพิทยาคารเด้อ ไม้ยืนต้น ไม้เนื้อแข็งยืนต้นที่หลายคนเขาปลูก ที่ผู้ บริหารสถาบันเขาปลูกมา แต่ว่าก็มีรองผู้อำนวยการคนนี้ล่ะตัดตัดแล้วเอาไปใส่ เอาไปบ้านของ ผู้ที่รู้ใจคนหนึ่งอ่ะ ไปทั้งพนละทั้งตำบลโน่นขมิ้นพนละ ตักเสียไปใส่ละ ผมถามว่าในกระบวนการที่ตัดนี่ท่านได้ขออนุญาตดำเนินการถูกต้องบ่ ได้ผ่านคณะกรรมการสถานศึกษาบ่รู้เห็นนำบ่ ก็ หลายคนเพิ่นก็เว้ามา และอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของ ครูโรงเรียน กุดูพิทยาคม เกี่ยวกับเรื่องครูโรงเรียนกุดูพิทยาคมเนี่ย ที่ครูคนหนึ่งเตะปากนักเรียน แล้วศาลเพิ่นก็ได้มีคำพิพากษาไปแล้ว ผมอยากถามว่า ผู้อำนวยการ โรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนกุดูพิทยาคมเนี่ย ได้ ดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาหรือเฮ็ดหยังจักอย่างบ่ตามระบบระเบียบของการ ของข้าราชการครู หรือว่าปล่อยให้เลยตามเลยไปศาลชั้นต้นตัดสินอยู่ในระหว่างอุทธรณ์ฎีกา ส่วนมันสิเป็นยังไงก็ขอให้มันเป็นไปตามกระบวนการ ทุกคนเคารพในคำตัดสินของศาลในคำพิพากษาอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่มีในคำพิพากษาผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาได้เอาไปปฏิบัติต่อบ่ หรือยังสู้เอียยังซอยกันอยู่ยังสั้นบ่ ช่วงนี้งดเว้า อาจจะคำคำจังหน่อยค่อยสิเว้ามาเว้าเรื่องตำรวจตำล่าต่อเรื่องของหมู่บ้านนี่เรื่องของอยู่ชัยภูมิ ผมฝากไว้สามเรื่องสามโรงเรียน ถ้ามีโอกาสก็สิเว้าไปเรื่อยๆอย่างสี่ละ หนึ่งโรงเรียน ด่านขุนทด สองโรงเรียนหนองบัวพิทยาคารและก็สามโรงเรียนกุดูพิทยาคาร โรงเรียนกุดูพิทยาคมขออภัยเอาฝากไว้สาม สามเรื่องสามเล่าเนาะเป็นเรื่องของครูล้วนๆเลยมื้อนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากผมนายเกรียงไกรไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ